อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีนะคะเพื่อนทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Emmy's Life in Canada นะคะ วันนี้กลับมาพบเจอกับมี่กันอีกเช่นเคยเนาะวันนี้คือมี่น่ะจะบอกว่าวันนี้นะคะเป็นวันเสาร์นะคะ วันที่หกนะคะ เดือนธันวาซึ่งวันนี้มี่ตื่นแต่เช้าเลยเพราะว่ามี list รายการที่จะต้องไปซื้อของที่ในตัวเมืองคือเรื่องของเรื่องเราจะต้องไปวิ่งหาซื้อของขวัญกันแล้วล่ะเพราะว่าเวลาของเรามันน้อยคือมี่จะบอกว่ามี่เพิ่งไปลงคลิปนะคะจริงๆไปมาได้พักนึงแล้วก็จะเป็นร้านอ่าจีนที่เปิดใหม่ชื่อซินยานะคะมี่ทำคลิปลงไปเพิ่งจริงๆลงไปนานแล้วแต่ลงที่ TikTok แต่ทีเนี้ยเพิ่งตัดสินใจอะนะคะมาตัดต่อลงที่อ่ะ YouTube ทีนี้พอลงที่ YouTube แล้วเนี่ยมี่ก็ไล่ลงคลิปนี้ต่อเลยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เป็นเกี่ยวกับการซื้อของแล้วก็ที่อยากจะมาบอกในวันนี้เพราะอะไรเพราะว่าอยากจะมาแนะนำมาบอกต่อให้กับน้องๆอะนะคะหลายๆคนที่กำลังมองหาไม่ว่าจะเป็นร้านค้าไทยร้านค้าลาว product ไทยอะไรเงี้ยไม่รู้จะซื้อที่ไหนวันนี้นะคะมี่ก็เลยตั้งใจว่าเพราะปกติมี่บอกตลอดเลยแต่ไปบอกใน TikTok ไงเพราะว่ามี่ไม่ค่อยได้ลงที่ YouTube สักเท่าไหร่แต่วันนี้นะคะจะมาบอกหมดเลยจะมาให้ดูด้วยวันนะคะว่าวันนี้ได้อะไรมาบ้างแต่จะบอกว่าถ้าพูดในตอนนี้โชว์ของในตอนนี้เอาให้ดูในตอนนี้เวลามันน่าจะเกินมี่ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเอาอย่างนี้วันนี้เดี๋ยวอ่าคุยกันไปนิดหน่อยเดี๋ยวมี่จะเอา อ่าเอาของไปลงไปเก็บแล้วพร้อมกับบรรยายไปเลยทีเดียวเนาะจะให้ดูคร่าวๆไปก่อนว่ามี่ได้อะไรบ้างนี่อันนี้ไปร้านนึงมาคือวิ่งเข้าไปเพราะว่าให้สามีรออยู่ข้างนอกกันนะคะแล้วก็วิ่งวิ่งไปซื้อมาด่วนอันนี้ได้ได้มาร้านนึงอะนะคะเดี๋ยวจะให้ดูว่ามีอะไรบ้างเนาะส่วนอันต่อไปจะบอกว่าร้านนี้นะคะที่ไปเจอพี่ผู้ชายอะนะคะคือใครอะนะคะที่อยากจะไปหา เพื่อนอะนะคะเพื่อนผู้ชายหรือว่าเพื่อนแบบแบบมิตรภาพคนลาวเป็นคนลาวนะทั้งสองทั้งสามคนเลยจะบอกว่าเป็นอะไรที่น่ารักมากพูดคุยกันเหมือนเราคุยกับคนไทยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาฟังภาษาไทยรู้เรื่องแล้วเราก็ฟังภาษาลาวได้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เขาพูดภาษาไทยชัดเจนดังนั้นอยากได้อะไรอย่างเงี้ยอยากได้มิตรภาพหรือว่าอยากได้สิ่งของเนี่ยมี่จะบอกเลยนะว่าพี่ผู้ชายเนี่ยเป็นคนที่สมมุตินะว่ามี่อยากจะได้ยกตัวอย่างเช่นอามี่ให้ดูอันนี้ก่อนผักอันเนี้ยนะคะเป็นผักกาดซึ่งผักกาดอันเนี้ยมี่อะซื้อมาเยอะมากเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามี่อยากจะมาทำลองหัดทำเขาเรียกอะไรเพื่อนๆผักกาดดองอ่ะผักกาดดองที่ว่าจิ้มกับน้ำพริกอ่ะซึ่งปกติอ่ะมี่อ่ะอยู่เมืองไทยมี่ชอบกินมากเลยนะแต่ที่เนี้ยมี่ทำไม่เป็นแล้วก็หาซื้อไม่ได้ มี่เลยอยากจะลองทำกินเองแล้วทีนี้มี่ไปเดินเข้าไปข้างในพอเห็นข้างในเนี่ยมันก็มีอยู่สองอันเองซึ่งมันก็จะแบบเก่าๆแล้วมี่ก็ไปถามพี่ผู้ชายว่ามันไม่มีอันใหม่หรออยากได้แบบสดๆเชื่อไหมพี่เขาก็ไปหาให้คืออะไรอย่างเงี้ยพูดคุยแล้วพี่เขาน่ารักมากเลยนะแล้วก็ทีเนี้ยเขาก็มาให้ดูว่าเนี่ยมี่จะบอกเลยนะให้ดูคร่าวๆไปก่อนนะเดี๋ยวจะไปลงไปเก็บทีเดียวจะได้ภาพทีเดียวเนาะเนี่ยมี่ได้มานะนี่ นี่ได้มาทั้งหมดนี้เลยอันเนี้ยนะจะลองมาทำผักกาดดูนี่เป็นผักอันเนี้ยนะคะเป็นผักกาดผักกาดเขาเรียกผักกาดเขียวหรือผักกาดนี่แหละเดี๋ยวจะมาดูว่าทำรอดไหมนะเนี่ยจะบอกว่าอันนี้สดๆเลยพี่เขาเป็นคนเอาคือแกะจากกล่องมาให้สดๆเลยนะแล้วตัวไหนที่ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาก็ไปหามาให้เนาะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะว่าวันนี้มี่ได้อะไรมาบ้างแล้วจะพาไปดูอ่ะที่เก็บสต็อกของมี่ด้วยเนาะแล้วก็หลายๆคนที่สอบถามมาว่าถ้าเป็นขนมจีนต้องใช้ยี่ห้อไหนน้ำตาลปี๊บจะเป็นยี่ห้อไหนแล้วก็ชาที่ใช้กินใช้ชายี่ห้อไหนหรือว่าจะเป็นร้านเดี๋ยวมี่แนะนำด้วยเนาะว่าร้านไหนขายที่ไหนแล้วก็ร้านฝรั่งก็มีอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรขายบ้างราคาที่ไหนถูกกว่ากันแพงกว่ากันบ้างเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปแนะนำมานะคะยังไงไปติดตามชมกันเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนที่มี่จะเอาของลงไปเก็บชั้นใต้ดินมี่จะพาเพื่อนๆมาดูผักกันก่อนเนาะบอกเลยนะคะว่ามี่ได้ซื้อผักกาดเขียวมาเพื่อทำผักกาดดองนะคะมี่จะไม่เอาผักกาดเขียวลงไปเก็บนะถ้าทำสำเร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเอามาให้เพื่อนๆดูค่ะนี่ก็คือหมูหยองที่ใกล้จะหมดแล้วที่มี่จะเข้าไปที่ร้าน
อย่างที่ ดังนั้น ก่อน
Montagne Dorée นะคะมี่ได้แวะไปที่ร้านซินยามาก่อนว่าตั้งใจจะเข้าไปซื้อหมูหยองเพราะว่าร้าน
เพราะ
Montagne Dorée ไม่มีค่ะเข้าไปเนี่ยแบบรวดเร็วมากแล้วเราก็รู้แล้วนะคะว่าหมูหยองขายอยู่ตรงไหนดังนั้นก็คือไม่นานเลยมี่ก็ได้มาทั้งหมดสามกระป๋องค่ะส่วนอันนี้นะคะถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปก่อนหน้านี้มี่ได้ซื้อนะคะหน่อไม้ตัวนี้มาหนึ่งถุงบอกเอาไว้นะคะว่ามี่จะลองไปทำแบบต้มกระดูกหมูดูว่ามันจะอร่อยไหมนะคะมี่จะซื้อมาเพิ่มอีกสรุปแล้วนะคะลองทำดูแล้วอร่อยมากคือมันไม่ได้มีกลิ่นของความเป็นหน่อไม้ดองอะไรแบบนี้เลยนะสุดท้ายที่ได้มาจากร้านสินยาก็คือลูกชิ้นรวมค่ะมี่จะลองมาชิมดูค่ะก็มาดูสินค้าที่ได้มาจากร้าน
ค่ะ และ ก็ได้ อร่อย นะ เนี่ยนะ
Montagne Dorée กันบ้างอันนี้ก็คือแผ่นปอเปี๊ยะค่ะมี่ก็จะซื้อมาติดบ้านไว้เป็นประจำค่ะอ้อลืมบอกไปนะคะมี่ได้กวางตุ้งจากร้านสินยามาด้วยตั้งใจว่าจะมาทำบะหมี่แห้งกินค่ะนะคะก็มาดูของแห้งกันบ้างนะคะมี่จะพาเพื่อนๆมาดูสินค้าที่ได้มาแล้วจะเก็บของไปด้วยนะจะได้ไม่เสียเวลาค่ะอันนี้นะคะก็คือไข่เยี่ยวม้าที่มี่ชอบกินมากๆเลยช่วงนึงนะคะที่ไข่เยี่ยวม้าหมดแต่มี่ไม่รู้ไงมี่เห็นว่าลูกมันคล้ายๆกันมี่ก็ไปหยิบไข่เค็มมาคือสรุปได้ไข่เค็มมาเยอะมากตอนนี้ของก็ได้เข้ามาแล้วนะคะจะได้กินยำไข่เยี่ยวม้าแล้วล่ะรอบนี้นะคะมี่ก็ไม่ลืมนะคะที่จะซื้อกะปิมาเพราะไปทีไรเนี่ยไม่รู้เป็นยังไงลืมซื้อกะปิทุกทีเลยยี่ห้อที่กินอยู่อันนี้นะจริงๆไม่ได้เลือกยี่ห้อเลยนะขอให้เป็นแบรนด์ไทยก็พอแล้วรอบนี้จะได้เป็นของตาช่างมานะที่บอกเลยนะคะว่ายี่ห้อไหนไม่เกี่ยงเลยบางคนนะคะก็จะบอกว่ายี่ห้อนั้นอร่อยยี่ห้อนี้อร่อยคือมี่เนี่ยอย่างที่บอกเลยว่าในต่างประเทศในแต่ละรัฐเนาะบางทีก็หาไม่ได้ดังนั้นนะคะมีตัวไหนก็ซื้อมาก่อนค่ะอันนี้นะคะก็อย่างที่บอกว่าได้หมูหยองมาทั้งหมดสามกระปุกที่ได้มาเนี่ยตั้งใจว่าจะมาทำอาหารกลางวันเมนูที่จะทำเนี่ยก็คือแซนด์วิชแซนด์วิชแบบฝรั่งเนี่ยเราก็ไม่อยากกินไงเราอยากกินแบบแซนด์วิชโบราณอะไรแบบนี้ต้องมีติดบ้านจ้ะนี่ก็คือซอสที่มี่ซื้อมามี่จะบอกว่ามี่เข้าไปสองร้านใช่ไหมก็หยิบจากร้านแรกมานิดๆหน่อยๆนะแล้วก็มาแวะที่ร้าน
ค่ะ ค่ะ และค่ะ นี่ ตอน และ ยี่ และ ว่า ดัง และ จ้ะ จ้ะ นั้น
Montagne Dorée ก็มาซื้อเพิ่มค่ะอันนี้นะคะก็คือซอสน้ำมันหอยนะคะตาพ่อครัวค่ะอันนี้นะคะเคยเป็นประเด็นนะคะของสามีกับมี่อะไรให้ฟังมี่เคยฝากสามีนะให้ไปซื้อซอสน้ำมันหอยตาแม่ครัวกลับมาจากที่ทำงานนะมี่ก็ถามเอาซอสน้ำมันหอยฉันอยู่ไหนเขาบอกว่าซอสน้ำมันหอยตาแม่ครัวนะหมดนั้นฉันก็เลยไม่ได้ซื้อมาให้เธอว่าไปนั่นนี้ก็เลยได้มาทั้งพ่อครัวแล้วก็แม่ครัวเลยแม่ครัวเนี่ยน่าจะได้มาจากร้านสินยา
ค่ะ จะเล่า แก ล่ะ
ส่วนพ่อครัวเนี่ยน่าจะได้จากร้าน Montagne Dorée ส่วนอันนี้ก็จะเป็นซอสปรุงรสฝาเขียวภูเขาทองค่ะร้าน
นะ ค่ะ
Montagne Dorée เนี่ยแปลเป็นภาษาไทยก็คือร้านภูเขาทองนะทุกคน Montagne เนี่ยแปลว่าภูเขาส่วน
คำ
Dorée เนี่ยแปลว่าทองค่ะทุกช่วงหลังๆมาเนี่ยมี่ทำอาหารเยอะมากดังนั้นซอสนี่คือหมดเกลี้ยงเลยนะช่วงหลังๆมาเนี่ยมี่ก็ยุ่งมากๆงานเยอะมากๆเลยทั้งงานราษฎร์งานหลวงก็เลยไม่ค่อยจะมีเวลาที่จะเข้าไปซื้อของที่ตัวเมืองเลยก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ซื้อเลยนะมี่ก็เดินที่ห้างฝรั่งนี่แหละได้ซีอิ๊วขาวตาเด็กสมบูรณ์มาด้วยค่ะซอสขวดนึงอะนะคะถ้าเราไม่ได้ทำอาหารเยอะมากมายหนึ่งขวดนี่ก็ถือว่าใช้ได้นานมากๆเลยนะหลังมาถ้าเพื่อนๆได้ติดตามมี่จริงๆจะเห็นว่าช่วงนี้มี่ทำอาหารค่อนข้างจะเยอะมากดังนั้นนะคะก็จะใช้พวกซอสเนี่ยเยอะจริงๆที่แล้วนะคะมี่ก็ได้ผงพะโล้มานะแต่คิดว่าเหลือเยอะสุดท้ายเหลือห่อเดียวก็เลยถือติดมาด้วยค่ะอันนี้ก็คือผงชูรสนั่นเองเวลามี่ไปเนี่ยมี่ก็ถือติดมานะเพราะว่าบางทีไม่รู้ว่ามันหมดหรือยังก็ถือติดมาก่อนแต่เวลาที่มี่ทำอาหารให้สามีเนี่ยมี่ก็ไม่ได้ใส่ผงชูรสให้เขาน้ำปลาผงชูรสอะไรแบบนี้ไม่ได้ใส่เขานะก็มีแต่เรานี่แหละส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นเห็ดหูหนูอบแห้งค่ะจะเป็นของจีนนะเวลาเราจะใช้เนี่ยเราก็นำไปแช่น้ำค่ะมากเนี่ยเห็ดหูหนูหรือว่าเห็ดหอมอะไรแบบนี้จะเป็นแบรนด์ของจีนนะก็ได้มาหลายห่อเลยเวลาใช้ทีก็ใช้เป็นห่อเหมือนกันนะและอันนี้นะคะก็คือเห็ดหอมอบแห้งค่ะซึ่งมี่เนี่ยจะซื้อถุงใหญ่มาถุงนึงแล้วก็ซื้อถุงเล็กมาสองถุงก็ไม่ได้แยกยี่ห้ออะไรหรอกก็คืออยากจะซื้อถุงใหญ่มาเก็บไว้แล้วก็ซื้อถุงเล็กมาไว้ใช้และอันนี้ก็คือแป้งมันค่ะอย่างที่บอกเลยว่าเวลามี่ไปควิเบกเนี่ยเราไปแบบรีบๆก็ไม่ได้รู้ว่าเฮ้ยตัวไหนหมดอะไรแบบนี้แต่รอบนี้มี่จดเลยนะเพราะซื้อมาทีไรซื้อซ้ำทุกทีเลยจ้ะอันนี้นะคะก็คือขนมจีนเดี๋ยวช่วงท้ายๆเดี๋ยวมี่จะมาเล่าอะไรให้เพื่อนๆฟังมาบอกด้วยนะคะว่าของตัวไหนดีแล้วก็ของตัวไหนซื้อที่ไหนราคาถูกอะไรแบบนี้ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นพริกแกงแม่พลอยค่ะซึ่งมี่เนี่ยซื้อมาเนี่ยไว้ทำให้สามีปกติมี่กินเผ็ดเป็นยี่ห้อดีปรีนำเข้าจากเมืองไทยค่ะทีนี้นะคะก็ได้เวลาที่จะมาบอกเคล็ดลับนะคะในการใช้เงินในการซื้อของของมี่ค่ะแล้วเนี่ยมี่เป็นคนที่ชอบเดินจ่ายตลาดไม่ว่าจะเป็นห้างฝรั่งหรือห้างไทยที่ห้างฝรั่งเนี่ยแต่ละห้างเนี่ยมี่จะเป็นคนที่ตาดีมากในการที่จะเห็นสินค้าตัวไหนที่เป็นของเมืองไทยจะเป็นคนที่สังเกตนะคะว่าร้านนี้ขายเท่าไหร่ร้านนั้นขายเท่าไหร่เวลาเราจะไปซื้อของเนี่ยเราจะชอบคิดว่าเราจะไปซื้อของที่ร้านเอเชียเท่านั้นเพื่อนรู้ไหมว่าห้างฝรั่งเดี๋ยวนี้นะเขานำสินค้าของเอเชียซึ่งเป็นแบรนด์ไทยเนี่ยเข้ามาขายค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยตัวเนี่ยราคาค่อนข้างจะถูกมากๆถ้าใครนะคะซื้อไม่เยอะซื้อแบบกระป๋องสองกระป๋องอะไรแบบนี้อุดหนุนที่ร้านเอเชียนี่แหละถ้าเราซื้อเยอะเนี่ยจะ
คน นะ ค่ะ ก็ ค่ะ นะ จริง ค่ะ นะ กิน นะ ค่ะ นะ นะ ค่ะ จริง ค่ะ เดี๋ยวจัง มี ค่ะ ค่ะ ไป ก็ ไร แต่เป็น และบาง มาก ค่ะ
save ค่าใช้จ่ายได้เป็นครึ่งเลยนะเดี๋ยวมี่จะพามาดูของบางตัวนะคะที่มี่ซื้อจากห้างฝรั่งค่ะอย่างแรกเลยนะคะมี่จะพาเพื่อนๆมาดูหน่อไม้กระป๋องค่ะเป็นคนที่ชอบกินหน่อไม้มากๆอันนี้เป็นแบรนด์ไทยด้วยนะที่ร้านไทยก็มีขายอันนี้นะคะภูมิใจนำเสนอมากๆเลยก็คือกะทิอร่อยดีค่ะและแนะนำจะต้องเป็นรุ่นนี้เท่านั้นสีนี้เท่านั้นนะเพราะว่าสีอื่นเนี่ยมีแต่น้ำห้างฝรั่งเนี่ยเวลาเขาจัดโปรลดราคาเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมเขาขายอยู่เหรียญจุดเก้าสิบเก้าเองนะอย่างที่บอกเลยนะคะว่ามี่เนี่ยเป็นคนที่ชอบทำขนมไทยแล้วก็ชอบทำอาหารไทยทุกมื้อนั้นเวลามี่ซื้อเนี่ยมี่ก็ซื้อยกถาดเลยยี่สิบสี่กระป๋องแบบนั้นนะคะมันจะช่วย
นะ ค่ะ ค่ะ ขาย ค่ะ น้ำ นะ เลย นี้
save ค่าใช้จ่ายได้เยอะมากๆถ้าใครนะคะไม่ได้สนใจว่าราคาจะเท่าไหร่นะคะข้ามคลิปของมี่ไปได้เลยนะอันนี้นะคะก็คือหอมเจียวนั่นเองเพื่อนรู้จักร้านดอรารามามามี่เชื่อว่าแต่ละร้านเนี่ยมันจะมีร้านที่มันแบบหนึ่งเหรียญอะไรแบบนี้รู้มาว่าเขาขายอยู่ในนั้นน่ะราคาอยู่ที่เหรียญกว่าๆเองนะส่วนน้ำปลาเนี่ยอันนี้มี่ให้เพื่อนๆดูเพราะอะไรเพราะว่ามี่จะบอกว่าที่ห้างฝรั่งเนี่ยเขาก็มีน้ำปลาขายนะเนี่ยนะคะทั้งขวดใหญ่แล้วก็ขวดเล็กเลยขวดเล็กเนี่ยมี่ซื้อมาเผื่อไปปิกนิกอะไรแบบถึงยี่ห้อเนี่ยมี่บอกได้เลยมันไม่ได้มีทางเลือกให้เราเยอะหรอกซอสน้ำมันหอยตัวนี้มี่จะบอกว่าเหลือขวดสุดท้ายแล้วช่วงนึงนะคะที่ซอสน้ำมันหอยของตาแม่ครัวเนี่ยมันขาดตลาดดังนั้นมี่ก็เลยได้ตัวนี้มาซื้อที่ร้านเอเชียนะทุกคนจะพาเพื่อนๆมาดูตัวนี้มีคนเคยถามนะคะว่ามี่ใช้ถั่วเหลืองอะที่ทำถั่วแปบหรือว่าทำเป็นไส้ขนมถั่วเหลืองอะไรแบบถั่วตัวไหนบางคนเรียกว่าถั่วซีกนะแต่มี่ก็เรียกว่าถั่วเหลืองแหละไหนๆให้ดูแล้วมี่จะให้ดูอันนี้ก็คือถั่วเขียวที่มี่เอาไปปลูกถั่วงอกนะอันนี้จะเป็นสาคูจ้ะมีทั้งหมดสี่สีนะมีสีขาวสีเขียวนะคะแล้วก็มีสีเขียวแบบใบเตยจริงๆมีสีชมพูด้วยนะและอันนี้นะคะก็คือวุ้นเส้นซึ่งมีขายนะคะที่ห้างฝรั่งราคาไม่แพงด้วยเพื่อนๆเห็นตาไก่แบบนี้ไหมรู้ไหมว่าตาไก่เนี่ยที่ห้างฝรั่งเนี่ยส่วนใหญ่อะเป็นแบรนด์ที่เป็นของไทยแทบทั้งนั้นเลยนะว่าจะเป็นข้าวสารหรือข้าวเหนียวมีขายนะที่ร้านฝรั่งนะและอันนี้นะคะก็เป็นขนมจีนที่มี่เคยซื้อมาติดบ้านเอาไว้เนี่ยมันก็จะเส้นใหญ่นิดนึงนะคะเวลาต้มออกมาก็คือกินได้ก็อร่อยนั่นแหละหลังๆมาเนี่ยเราก็ไปอ่านเยอะไงแล้วก็ดูเยอะคนแนะนำตัวนี้จ้ะเส้นขนมจีนเนี่ยที่อร่อยแล้วก็นุ่มแล้วก็เหนียวมากจะบอกนะว่าเขาทำนะไม่ได้ธรรมดาด้วยนะมีเส้นใหญ่จ้ะแล้วก็มีเส้นกลางแล้วก็มีเส้นเล็กเส้นเนี่ยมี่ซื้อมาหมดแล้วนะจะบอกว่าเส้นใหญ่เนี่ยต้มทีนะใช้เวลานานมากเส้นใหญ่เท่าเกือบสปาเกตตี้เลยนะเส้นกลางเนี่ยมี่ว่าจะคล้ายๆเส้นที่เมืองไทยนะคือไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่โดยรวมเนี่ยมี่ชอบเส้นเล็กมากกว่าคือเส้นสีเนี่ยนะแต่ละซองเนี่ยก็จะสีแตกต่างกันไปนะทุกคนก็คือแป้งซาลาเปาจ้ะที่เพื่อนๆเห็นว่ามี่ทำซาลาเปาก็คือใช้แป้งสำเร็จรูปตัวนี้คือนิ่มมากๆมันก็สายทำขนมไปที่ไหนไปเดินห้างไหนมี่เห็นอะไรมี่ก็จะถือติดมาเพราะว่าบางทีที่ร้านของมี่เนี่ยมันไม่มีทีนี้จะพาเพื่อนๆมาดูตัวนี้มีคนถามบ่อยนะคะว่ามี่ใช้พริกแห้งตัวไหนคือพริกตัวนี้เป็นพริกของไทยนะทุกคนทำพริกป่นเนี่ยมี่ก็จะใช้พริกตัวนี้แหละเอามาทอดนะคะแล้วก็เอามาปั่นอีกทีชาตินี้มี่บอกเลยคือเผ็ดสู้ตายมากๆอันนี้นะคะมันคือพริกญี่ปุ่นค่ะมี่เนี่ยตั้งใจว่าจะลองทำกิมจิก็เลยซื้อถือติดมาชาไทยที่หลายๆคนถามว่าชาเขียวชาไทยเนี่ยใช้ยี่ห้อไหนจริงๆก็ของชาไทยนี่แหละมี่ไปเดินต่างรัฐเนี่ยมี่จะชอบไปเดินร้านจีนแล้วมี่ก็จะได้ของพวกนี้ติดกลับมาถ้าใครนะคะไปเดินตามร้านจีนเนี่ยมี่เชื่อว่าก็เห็นอันนี้นะคะก็จะเป็นบรรดามาม่าค่ะรสเนี่ยมีขายที่ห้างฝรั่งนะเพื่อนๆรู้ไหมว่ามี่เคยซื้อมาม่าห่อละยี่สิบห้าเซนเองนะต้มยำกุ้งไปอีกสี่ห่อเหรียญนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นมาม่าเกาหลีมีขายที่ห้างฝรั่งทั่วไปเลยจ้ะขายเป็นแพ็คแพ็คนึงมีสี่ห่อมีห้าห่อแล้วแต่รสเลยจ้ะอันนี้คือขาดไม่ได้เลยเวลามี่สั่งของจากเมืองไทยเนี่ยมี่จะถือตัวนี้ติดมาด้วยคือผงมะนาวทุกคนต้องเป็นยี่ห้อนี้นะยี่ห้ออื่นเนี่ยคือมีแต่แป้งล้วนๆเลยห่อเนี่ยก็คือใช้ได้นานส่วนผักกาดดองเนี่ยก็มีขายตามร้านเอเชียเลยนะมี่รู้สึกว่าตอนซื้อมาเนี่ยมันจะมีสองแบรนด์นะยี่ห้อนี้ก็อร่อยค่ะคือเปรี้ยวๆหวานๆอะไรไม่ออกเนี่ยก็คือต้มจืดผักกาดดองนี่คือหม้อนึงก็คือหนึ่งถุงนี่ก็อิ่มแล้วนะอันนี้นะคะก็คือหัวไชเท้าแบบซอยนะแบบหวานนะคะทุกคนจะมีแบบเค็มแล้วก็มีแบบหวานส่วนอันนี้ก็จะเป็นหัวไชเท้าแบบเป็นหัวจ้ะบางทีเนี่ยเราอยากจะกินอะไรง่ายๆบ้างผัดหัวไชโป๊ใส่ไข่อะไรแบบนี้จะพามาดูว่ามันคือมะขามเปียกเพื่อนๆรู้ไหมว่าก็มีขายตามห้างฝรั่งนะราคาก็ไม่ได้แพงเนี่ยนะคะก็คือน้ำตาลปึกจริงๆน้ำตาลปึกเนี่ยมีขายที่ร้านเอเชียนะแล้วก็ร้านฝรั่งเนี่ยเขาก็จะมีแบบเป็นก้อนซึ่งจริงๆมันคนละแบรนด์กันแหละแต่นี่เอามาใช้ทดแทนกันเวลาเราหาไม่ได้ก็จะเป็นรุ่นนี้ยี่ห้อนี้นะที่บอกอะบางทีเราจะติดยี่ห้อไม่ได้นะในต่างประเทศเพราะว่าอย่าลืมนะว่าเรามาใช้ชีวิตอยู่ที่แคนาดาอยู่ต่างประเทศจะมาเลือกยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ลำบากละเดี๋ยวจะอดตายเอานี้ก็คือเม็ดบัวเม็ดบัวเนี่ยเอามาทำขนมได้หลายอย่างบางทีเอามาทำบ๊ะจ่างอะไรแบบนี้ก็เป็นบรรดาพวกผงทำอาหารนะอันนี้มี่บอกได้เลยว่าเวลาเดินทางมาจากเมืองไทยเนี่ยให้ติดพวกนี้แหละมาที่ต่างประเทศที่แคนาดามีขายไหมมีค่ะมีขายทุกยี่ห้อเลยติดอยู่ตรงไหนรู้ไหมติดตรงที่คนไทยเวลาเดินทางมาใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศเวลาซื้อของแบบนี้จะตีเป็นเงินไทยแล้วก็จะบ่นกันไงว่ามันแพงนะคะถ้าอันไหนติดมาได้แบบเป็นซองๆแบบนี้มี่แนะนำนะแต่ถ้าเป็นขวดเป็นอะไรที่หนักๆนะไม่ต้องแบกมามาซื้อที่นี่เอาจะมีแม่ค้าเนี่ยที่เขาขายของอยู่ที่ในแคนาดาเนี่ยเต็มไปหมดเลยหรือถ้าหาไม่ได้ไปเดินที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเอเชียเนี่ยก็มีขายเยอะเลยทำใจนะเวลาเราซื้อสินค้าไทยที่มาขายอยู่ในแคนาดาหรือในต่างประเทศราคามันก็ค่อนข้างจะสูงเพราะว่าเขาก็จ่ายภาษีมานั้นเอาไอเดียของมี่ไปใช้ก็ได้นะไหนของถูกเราก็ซื้อร้านเดินหาที่ห้างฝรั่งใกล้บ้านของเราดูก่อนนะคะว่ามีสินค้าไทยตัวไหนขายบ้างสังเกตนะคะเช็คราคาดีๆจะรู้เลยว่าราคาเขาถูกกว่าเยอะมากก็จะช่วย
เลย เนี้ย นะ แบบนี้ นะ แล้ว มา คน เนี้ย นะ นะ ไม่ เส้น อยาก เล็ก ก็ แต่ใหญ่ ส่วนอันนี้ เอา ขาย ไหน คน ค่ะ มาก ค่ะ ค่ะ นี่แหละ ด้วย ส่วน นะ สี่ แต่ จะ และ มันด้วย หนึ่ง มาก คือบาง อันเนี้ย อันนี้ อัน อันนี้ ว่า เพียงแต่ว่า นั้น เพราะว่า ก็ต้อง เนี่ย ไง ร้าน นั้น บอก
save ค่าใช้จ่ายเอาไปช้อปปิ้งอย่างอื่นไงทุกคนพาเพื่อนๆมาดูของสดกันบ้างรู้มาว่าในห้างฝรั่งเนี่ยทุกๆสัปดาห์ของทุกประเทศเนี่ยเขาจะมีการจัดโปรลดราคาทางรัฐคิวเบกเนี่ยทุกๆวันพุธนะคะเขาก็จะจัดโปรจะเป็นหมูหมากาไก่เนี่ยเขาจัดลดราคาถูกก็ไม่ได้หมายความว่าเนื้อสัตว์ที่เขาเอามาลดราคาเนี่ยมันหมดอายุนะทุกคนประเทศเนี่ยเขามีการตลาดที่ดีก็จะถูกใจแม่บ้านสายตุนอย่างเราไงรู้มาบางครั้งนะสามีบอกว่าไงบอกว่าเนี่ยฉันขอเอากล่องพิซซ่าเนี่ยไปยัดสักกล่องเนี่ยจะได้
ทีนี้ ค่ะ โปร มาก ต่าง ดี
ไหม
ไหมเรื่องมันแน่นไงเพราะว่าของของเรามันเยอะตู้เนี้ยมันเป็นตู้ที่อยู่ข้างล่างนะทุกคนรู้ไหมว่ามันเป็นตู้แช่ธรรมดาเลยคือมี่ไม่เอาแบบแช่แข็งเพราะว่าแช่แข็งเรามีตู้หนึ่งแล้วใช่ปะได้มาเนี่ยเพื่อมาแช่ผักหรือมาแช่อาหารที่เรากินไม่หมดทีเนี่ยมี่ก็จะทำซอสบางทีมี่ก็จะทำน้ำจิ้มลูกชิ้นบางครั้งก็ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดคือทำทีเนี่ยมันไม่ได้ขวดเดียวไงเนื้อที่เนี่ยมันสำคัญมากๆมี่ก็เลยตัดสินใจซื้อตู้เย็นตู้นี้มาแช่โดยตรงเลยนะข้างบนเนี่ยก็ยกให้สามีแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าของมี่ไม่มีข้างบนนะก็มีอยู่ดีนะเอาเป็นว่าเราก็จะได้มีพื้นที่ในการแช่อาหารมากขึ้นคนที่สอบถามเข้ามานะคะว่าซื้อของที่ไหนยังไงวันนี้ก็เลยพามาดูค่ะต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ผ่านเข้ามาดูคลิปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคนวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ตู้เย็น บาง นั้น นะ นั่นแหละ สำหรับ ของ ไงค่ะ นี้